สวัสดีครับ ผมอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคย วันนี้มาดูร้านข้าวเขาซื้อโลเท่าไหร่ 10 บาท มาดูเทข้าวครับ ลง ลง ลงอีกได้หน่อยนึง ลงอีก อีก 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 ได้แล้ว ได้แล้ว พอ พอละ ใหญ่นั่นล่ะ <laughs> มันหนักเลยดิ โอ้ ล้อคู่เนาะ ยก ยก ยกเลยครับ ทันสมัยครับ ทุกวันนี้ไม่ต้องใช้วิ่งขึ้นแล้วก็ดัม อันนี้เกาะโซ่ดัมเลย 10 บาทครับ ไม่วัดความชื้น ถ้าเขียวก็หัก 20 9 บาท 70 9 บาท 80 ไง รถน้อย รถใหญ่เกี่ยวนี่
เอารถ
คูโบต้าบ่
คูโบต้ากลาง
อ๋อ คูโบต้ากลาง
93 แรง
อ๋อ เขาเกี่ยวไร่เท่าไหร่ทางบ้านเจ้าเนี่ย
50
โอ้ ส่ำกันเลยล่ะ รถน้อยรถใหญ่ส่ำกันเลย โอ้โห ทันสมัยเนาะ ซุมื้อนี้เนาะ เรียบร้อย เสร็จสิ้นเรียบร้อย ไอ้เทรลเลอร์ลากมาครับผม คูโบต้า 40 ครับ 40 10 บาทครับผม ไม่วัดความชื้น แต่ตัดข้าวเขียวนิดหน่อย มันเริ่มส้นนี่ครับ
โซ่มันสั่น
โซ่มันสั่น แต่ตั้งฮอดบ่ บ่ฮอด เออ ดึงมาก็ได้ โซ่มันสั่น อยู่ไหมไง ยกมา อีด อีด พอ เขาไปตื่นโพด โอ้ จังซี่ครับ โอ้ย ถ้าจังซี่ก็บ่ต้องฮ้องกันแล้ว แล้ว เอา เอา โอ้ ไม่ต้องรอครับ ล้อสี่ล้อ ถอยเสียบเลยเห็นปะ โอ้ ทำไม อ๋อ อ๋อ ร้านอยู่ทุ่งชอครับผม 10 บาทครับผม 10 บาทครับ แม่นอยู่ ได้มากี่ตันนี่ไง
เอาถอยรถมาเสียบเลยบัดนี้
ยังบ่ทันได้อันฮู้ว่า
บ่
มันได้สี่ ทั้งรถทั้งอันนี้มันได้ 4 ตัน
4 ตัน ประมาณ 2 เลยเนาะ
ครับ ตันกว่า 2 ตัน
เพราะว่าไปเบิ่งประมาณ 3 มื้อนี่แหละ ประมาณ มันเหลือในโรง โอ้ย ถ้าว่ามันได้ก็สิเกี่ยวมื้อนี้แล้ว มันบ่ได้เนาะ แม่น ยังขาดเงินอยู่ 40 ครับผม กดหน้าลง ยกดั้ม สุดแล้ว สุดแล้ว โอ้ย ยกเอาก็ได้มั้ง เอาละ อยู่แล้วนะ ยกขึ้นได้ปะ เจ้ายกอันนั้นขึ้นก็ได้บ่คั่นนี่ ว่าให้เพิ่นยกหน้าขึ้น
ยกขึ้นแบบเมื่อกี้เนาะ เออ เอาขึ้นเข้าไปเลย
ข้างหน้า ข้างหน้าไง เออ โอ้
เอาไว้แต่ทางนี้ ถอยบ่เป็น
เออ
เจ้าบ่ขับรถเกียร์ เป็นเกียร์เดิน
มีแต่เดินหน้าอย่างเดียวมั้ง เรียบร้อย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อึ่งรถไถซิ่ง ขายข้าว 10 บาท